เปลี่ยนปีที่พังให้กลายเป็นปีที่ปังด้วย สาม วิธีง่ายๆนี้เลยค่ะ ใครที่มีแผนที่อยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะ แล้วก็อยากประสบความสำเร็จอยาก achieve your goal ให้ได้นะ ผัดแล้วผัดอีกผัดมาหลายปีแล้วนะ ปีนี้ สองพันยี่สิบห้า ต้องทำให้ success แล้วนะคะ มาดู สาม วิธีง่ายๆ ที่ควีนฟันธงเลยว่าถ้าคุณทำได้ชีวิตคุณจะปังขึ้นค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ คือการปรับ mindset ของคุณค่ะ เปลี่ยน mindset เท่ากับเปลี่ยนชีวิตและเปลี่ยนอนาคตค่ะ ความคิดเนี่ยส่งผลต่อนิสัยและการกระทำนะคะ เริ่มต้นเปลี่ยนนิสัยของเราวันนี้ ดูซิว่ามีนิสัยไหนนะ ที่ทำให้คุณยังไม่ประสบความสำเร็จสักที เช่น ผัดวันประกันพรุ่งนะคะ ขี้เกียจหรือว่ามีข้ออ้างนะ สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยไปดูมาว่านิสัยไหนที่ฉุดรั้งคุณอยู่ค่ะ แล้วจัดการแก้ไขนิสัยนั้นแบบด่วนๆเลยนะคะ ถ้าคุณเปลี่ยนนิสัยตัวเองได้ค่ะ ก็จะเท่ากับว่าเปลี่ยนความคิดว่าเฮ้ยฉันจะไม่ทำให้กลายเป็นฉันจะทำหรือว่าฉันขี้เกียจอ่ะฉันเริ่มลงมือทำนิดนึงอะไรเงี้ยก็จะเท่ากับอนาคตที่สดใสรอคุณอยู่ค่ะ ต่อมาข้อสองนะคะคือการล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่เป็นพลังงานบวกค่ะ ปีนี้เนี่ยควรที่จะคัดคนไม่ดีออกไปนะคะ หรือว่าคนที่ทำให้ความคิดของคุณรู้สึก toxic นะ หรือคนที่แบบ negative อะตัดเขาออกไปจากวงโคจรชีวิตของคุณนะคะ และพาตัวเองไปใกล้กับคนที่เขามีพลังบวกหรือว่ามีเป้าหมายเดียวกันกับคุณนะคะ ก็จะทำให้คุณเนี่ยมีพลังกายมีพลังใจในการฮึดสู้ค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ให้รางวัลตัวเองเล็กๆน้อยๆค่ะ เมื่อคุณทำบางอย่างสำเร็จแล้วนะคะ อย่ากลัวที่จะให้รางวัลตัวเองสักนิดสักหน่อยเนาะ เช่นแบบอุ๊ยมาเที่ยวต่างประเทศ หรืออาจจะแบบไปกินขนมอร่อยๆอะไรเงี้ย อาจจะไม่ต้องเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่มาก แต่ว่าเป็นรางวัลที่ทำให้คุณรู้สึกว่าใจฟู แล้วก็มีกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไปค่ะ และควีนยังมีเคล็ดลับอื่นๆอีกมากมายที่อยากจะแชร์ทุกคนไปพัฒนาตัวเองกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Queen H ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป และถ้าใครที่อยากให้ควีนเป็นโค้ชส่วนตัวก็หลังไมค์มาหาควีนได้เลยนะคะ